สวัสดีครับวันนี้ยามบ่ายๆนะครับ วันนี้อยู่ร้านช่างเก่ง บุรีรัมย์ครับหรือ โรงกลึงช่างเก่งบุรีรัมย์นะครับมาดูช่าง ผ่าเครื่องเด็ดนะครับ สองคันนะครับวันนี้
สวัสดีครับ มาเสนอสินค้า
ลูกพี่ไปอยู่ครับ
ผมพี่ไม่อยู่
ครับไปตัดผม
ไปตัดผม
ครับ
ไม่ค่อยดู
ยังไม่มาเลย
ไปตัดนานยัง
ไปนานแล้วครับ
นะ
ไปนานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
วันนี้เรามาดูช่างทีนะครับ ผ่าเครื่องนะครับ หมุนไปหมุนมาอยู่นั่นนะครับ ไม่รู้จะออกยังไงครับ
มึงรู้ว่ามันเป็นไร
มันเป็นข้อเหวี่ยงครับ มันคงไม่เป็นเครื่องบินหรอกครับ
<laughs>
อัจฉาอัจฉาอัจฉา
เสร็จแล้วเนี่ย
เอาข้อเหวี่ยงออกอะ
เหลือแต่อัดออกเนี่ย
ยังหาวิธีเอาออกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวประกอบไม่ได้นะต้องต้องดูก่อนเดี๋ยวประกอบไม่ได้
ถอดแล้ว ถอดแล้วต้องจำไม่ได้นะครับ ใส่คืนลำบากนะครับ แอลบนอาล่างนะครับ
ทำงานด้วยร้องไห้ด้วยน้ำตาไหลข้าง
ก็ กำลังมุ่งมั่น
ตอนประกอบก็สามารถ
ถอด
ใส่เกียร์ถอยหลังได้
ช่างบอกว่าถ้าประกอบถ้าไว้นานนี้ประกอบเกียร์ครับ
ใส่ถอยหลังเลย
วิ่งถอยหลังใช่ไหม ถ้าผ่านแล้วประกอบเลยคือโอเค
โอเค
ยังจำได้อยู่
จำได้อยู่ ฮะ
ช่างนี้เป็นช่างสายล้วงนะครับชอบล้วงนะ ช่างล้วงช่างรื้อนะครับ
หรือชิบหายหมดอ่ะ
เรือไม่ดีก็วาง วาง วาง วางสนุกเจ้าของนะครับ
ใส่ไว้ดีจำไม่ได้
เราต้องใส่ไว้ด้วยเดี๋ยวจะไม่ได้ ยับจะนับ
ส่วนมากจะหาย
มันไม่หายดอกจะใส่ผิด <laughs> ยกเกียร์ต้องยกช่างยวงนะครับเดี๋ยวลืมครับ วันนี้มาดูช่างผ่าเครื่องแดดนะครับ พรุ่งนี้วันหยุดจะไปไหนเนี่ยวันวันหยุดอ่ะ
เจ้าสินพาไปไหน
นะมีบอกว่าเจ้าถิ่นพาไปไหนครับ ว่าจะพาไปหาดูสาวๆแถวเขื่อนสายสี่เนี่ย
ไม่เอาเมียเขานะ หรือโดนพวกเขา
ไม่เอาเมียเขาแต่เอาลูกลูก ลูกติดใช่ไหมแม่ม่ายอย่างเงี้ย
ลูกติดเพราะว่าลูกติดเป็นมันฮิตนะ
ติดลูกเพราะว่าถ้าติดผัวนี่ลำบากนะ
ความการออก
วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ครับลูกพี่ไปตัดผม ลูกพี่ไปตัดผมประมาณเกือบสามชั่วโมงครับยังไม่มาโผล่มาเลยครับ ไม่รู้ไปแอบตรงไหนนะครับ ดูช่างสามคนครับทำอะไรกันเนี่ย
ประมาณก็ร้องไห้ ร้องไห้ข้าวแล้วไอ้สมุยทำงานไปร้องไห้ดู โอ้ย
พรุ่งนี้จะเอารถไหนไป
บลู
พรุ่งนี้
โซนิก เจ็ดสี่เก้าสิบสี่
ระวังกัน ระวังกัน
เอาเอาเอาน็อตใส่ มาน็อตใส่ก่อน
ไอ้ตัวนั้นหนังกัน
เดี๋ยวช่างสีจัดการออกนะ
เอาตัวนั้นแหละ
มีเนียมมีเนียมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงยัง
เอาตัวนี้มาลอง เดี๋ยวมันหัก
อัดก้านก็ได้อัดลูกก็ดีนะครับ มีเน้นไหมครับ แม่ไม้ลูกติดนะครับ ไม่ไม่เอาติดผัว
จะโดนปืน
พอน้ำให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่งัด
อะไรอัดตูดอะ
ตากล้องใส่กินอย่างเดียวเลย
ชอบสายเหลืองใช่ไหม
พี่เองแหละ เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
แอบ
เห็นไหม นิ่งนิ่งหิวหิวจับปืนเข้ามาเลยเห็นหน้าเลย
เป็นงานเสร็จนะครับ
มองให้ช่างแม็ก
ต่อเลยนะ บอกว่า
ทำข้อครับทำข้อต่อเลย
บอกว่า
เปลี่ยนไม้แล้วลูกปืน
เดี๋ยวไปนี่ เศษอะไรกับเศษอะไรเศษเหล็กเศษเหล็ก
มันแตกมาจากไหน
นี่ แต่ไม่ใช่ แต่มันนี่
แตกต้นอ่านหรือเปล่า
เออ
ฝากไปยังถึงแฟนเพจนะครับ และคนติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพจถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ และโรงกลึงช่างเก่งบุรีรัมย์นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้